ไปชมโรงงานข้างในกันครับโรงงานประกอบว่าเป็นยังไงไป โอเคไปแล้วครับกำลังเข้าไปที่โรงงานประกอบของรถไถนะครับ FMworld ที่ประเทศจีนกันไปดูกัน อ่ะนี่คือตัว Factory นะครับตัวนี้ก็จะเป็นโซนผลิตรถนะครับ ตัวตั้งแต่ไซส์ หนึ่งร้อยสี่สิบ สองร้อย สองร้อยยี่สิบนะครับ ไปดูกันอ่า เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นในตัวลายผลิตอันนี้เวทนะครับเวทถ่วงล้อเนาะ แยกชิ้นส่วนอันนี้คือ ลายผลิตเลยนะครับที่ในการ test test สีนะครับ อ่า อ่า นี่ก็จะเป็นเขาเรียก ชิ้นส่วนนะครับของรถแทรกเตอร์นะครับต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กหล่อหรืออะไรพวกเนี้ยโรงงานเราก็ผลิต เองนะครับแล้วก็มาประกอบที่นี่เองทั้งหมดอันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนหลักๆวัตถุประกอบหลักๆเลยนะครับ อันนี้ครับอันนี้เป็นชิ้นส่วนเป็นเหล็กหล่อเนาะ แล้วก็จะมีพวกปลอกสูบ เพลาแผนเหล็กอะไรพวกนี้ครับ ในการทำแล้วก็ผลิตนะครับเครื่องจักร ก็เห็นไหมครับอันนี้อย่างเช่นตัวเนี้ยอันนี้คือเสื้อเกียร์นะครับเห็นไหมอันนี้คือเสื้อเกียร์ชุดเกียร์รถไถ นะครับแต่ว่าอันนี้ยังไม่ทราบเนาะว่าเป็นเสื้อเกียร์ของรุ่นไหน นะครับ เป็นอะไหล่ต่างๆชิ้นส่วนนะอย่างเงี้ยอย่างพวกนี้คือชุดเสื้อเกียร์ นะครับ ชุดเกียร์ของรถจากที่โรงงานผลิตเองที่ประเทศจีนเราจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเครื่องไม้เครื่องมือก็ทันสมัยนะครับไฮเทคอยู่นะครับ เป็นวิธีการขั้นตอนการผลิตต่างๆเนี่ยอันนี้ที่โรงกลึงนะครับ หล่อเอง กลึงเองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องอะไหล่เนี่ยไม่ต้องห่วงว่ามีไหมมีแน่นอนเลยนะครับลูกค้าถามหลายคนแล้ว โรงงานใหญ่มากครับ ผลิตและประกอบนี่คือยักษ์ใหญ่ของจีนเลยนะครับมังกรแดงยักษ์ FMworld นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ชิ้นส่วนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคานหน้านะครับคานหน้ารถแทรกเตอร์นะครับของ FMworld หนึ่งในชิ้นส่วนการประกอบรถคานหน้าหรือว่าเป็นเพลาล้อหลังนะครับอยู่ตรงนี้นะ อ่าให้ดูแบบ เร็วๆเลยนะครับ อันนี้เป็นชุดเอ่อเขาเรียก ส่วนส่วนหัวนะครับของรถไถนะก็คือส่วนด้านหน้าบริเวณที่เราจะ วางอะไรล่ะ อันนี้ก็อีกชิ้นส่วนหนึ่งของคานหน้านะครับเป็นคานหน้าแบบเหล็กหล่อ ชุดกันชนหน้ารถใหญ่ พวกดุมนะครับต่างๆเนาะ โรงงานหล่อแล้วก็ประกอบที่นี่ให้เกือบครบหมดนะครับครบวงจรเนาะ ของเราก็จะเป็นสายลายการผลิตรันต่อไปนะครับ spare part ทุกชิ้นส่วนผลิตและประกอบ จำหน่ายเองนะครับ มีให้ครบครันเลย เนาะ ไปดูลายผลิตต่างๆนะครับ spare part เยอะมากครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนของ เอ่อเพลาล้อนะครับเสื้อเกียร์ เพลาล้อหลัง อันนี้เป็นชุดอ่าที่ที่เราจะไปใส่ยึดประกบนะครับจากด้านล้อเนาะแล้วก็ใส่เพลาเข้าไปแล้วก็ออกมาเป็นดุมล้อออกมา อันนี้เป็นฝาปิด นะครับอ่า เสื้อเกียร์ต่างๆ เสื้อเพลาล้อหลัง นอกนั้นก็จะเป็นพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆไม่พวกไออันนี้คือท่อ ไอ ดี เนาะท่อ ไอ ดี ที่ไปต่อออกจากเทอร์โบนะครับก่อนก่อนเข้ากรองอากาศอ่าวัสดุวัสดุนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาประกอบ กว่าจะออกมันเป็นรถแทรกเตอร์หนึ่งคันนะนะมันก็ต้องมีรายละเอียด detail เยอะๆอันนี้ถ้ามองจากสายตาน่าจะเป็นพวกคานตรงพื้นระหว่างช่วงเหยียบนะครับตรงขึ้นขึ้นลงของรถนะ ชุดนี้ก็เป็นชุดแขนลากเห็นไหมอ่านี่แขนลากใหญ่ๆอย่างเงี้ย อันนี้อ่ะใหญ่เนี่ยแขนลากใหญ่ๆบึ้มๆอย่างเงี้ย นะครับ โอเคเดี๋ยวหนึ่งพาไปชมนะครับหลังจากขั้นตอนการประกอบแล้วเนี่ยชิ้นส่วนอะไหล่มาแล้วเนี่ยต่อไปก็จะเป็นแผนกที่เขาเรียก คิว ซี เนาะหลังจากที่รถประกอบเสร็จแล้วไปก่อนที่จะส่งมอบออกไปตัวแทนจำหน่ายไปดูกัน ไม่รู้ส่วนไหนฝาฝาด้านฝาอ่าอันนี้เป็นชุดฝายกกำลังด้านหลังนะครับที่เราจะไปใส่กับแขนกำปั้นเนาะในการยกกำลังขึ้นมาอันนี้คือส่วนส่วนฝาของมันส่วนนั้น อันนี้ก็จะเป็นชุด แขนชุดช่วงหลังนะครับช่วงท้ายช่วงท้ายที่จะไปเกาะต่อใส่สลักก่อนนะครับชุดชุดชุดลากจูงอันนี้ก็เป็นทุกแขนยกแขนเกลียวด้านซ้ายด้านขวาไอ้ที่เราปรับ ปรับแขนน่ะอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็นชุดล็อกหูโซ่โซ่ข้างด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็นพวกชุดแขนแขนยกและแขนกลางแขนข้างอะไรพวกนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นรถที่ คิว ซี ก่อนนะครับคือหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วเราจะออกมาตรงโซนนี้เพื่อเอามา คิว ซี มา คิว ซี หมายความว่าคือมาหนึ่งมาเก็บงานมาเช็คในความเรียบร้อยของส่วนประกอบของรถรวมๆเนาะมันจะเป็นเนี่ยต่างๆชิ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นอย่างรถแทรกเตอร์ประกอบหนึ่งคันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะชิ้นส่วนอะไรที่เราเห็นเนี่ย เขาก็จะมาประกอบพอประกอบเสร็จก่อนที่จะมา ส่งมอบให้กับตัวแทนจำหน่ายในการขายเนาะ มันก็จะมีวัตถุดิบต่างๆเข้ามามารวมกันนะครับอย่างนี้ เห็นไหม มันจะเข้ามาบล็อกนี้ทำอย่างนี้เลยนะครับ ก่อนที่จะออกไปขายได้นะครับก็ผ่านกรรมวิธีต่างๆที่ค่อนข้างละเอียดนะครับ แล้วก็โรงงานต้องได้มาตรฐานสูงจริงๆด้วยนะครับถึงจะมีได้เนาะไป เนื้อหางรถนะครับ อันนี้คือตัวโมเดลของรถนะครับของแต่ละชิ้นส่วนก็จะไหลไปตามสายพานต่างๆในการกว่าจะประกอบนะครับได้รถหนึ่งคันเนี่ยเห็นไหมครับช่อนเกียร์ช่อนเครื่องความสัมพันธ์ของระหว่างรถเนี่ยมันเป็นช่อนท้ายนะครับมันก็มาประกอบกันก่อนตอนที่ออกมารถเป็นเป็นรถหนึ่งคัน อันนี้แกนล่างนะไปดู ไล่ไป อันนี้ฝากระโปรงเขาก็จะแยก อันนี้เป็นตู้อันนี้เป็นตู้ประกอบใช่ ใช่ข้างหน้าก็มีครับ ฝากระโปรงไฟเนี่ยเห็นไหมครับ detail รายละเอียดกว่าจะได้แต่ละส่วนแต่ละชิ้นเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูชิ้นส่วนตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ ด้านซ้ายเนาะอันนี้ยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างมาดู อันนี้เบาะ เบาะนั่งอ่าเราจะแยกมาให้ พวกนี้ก็จะเป็นเรื่อง หัวตู้แล้วนะครับตู้ตู้กระจกนะครับ ตู้กระจกเข้ามาก่อนที่จะมายกครอบเข้าไปในใส่เป็นรถเป็นหนึ่งคันอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเนี้ยวันนี้คือโมเดลนะครับต้นแบบเห็นไหมมีรถตรงนั้นเสร็จอ่ะเสร็จแล้วเราก็จะโยกเข้ามาตัวเนี้ย โครงสร้างของหัวเนี่ย ก็จะยกจากนี้ขึ้นไปใส่เข้าไปตรงนู้นนะครับกว่าจะได้รถหนึ่งคันนะ ไปดูกันไปอันนี้แบบ exclusive นะครับ คือ เราพามาให้เห็นสดๆจากโรงงานจากประเทศจีนเลยนะครับ นี่ไม่ใช่ประเทศไทยที่นี่คือประเทศจีนนะครับ เห็นไหมครับ รายละเอียด detail ต่างๆ กว่าจะได้เป็นรถออกมาหนึ่งคันเห็นไหมครับ อันนี้คันหน้า
มาดูกัน
ชุดหม้อน้ำชุดหม้อน้ำของรถเนี่ย กับแผงแอร์ประกอบเข้ามานี่เป็นชุดคันหน้า เห็นไหมครับ ชุดคานหน้าอ่า การประกอบ อ่ะอันนี้เป็น กรรมวิธีขั้นตอนเห็นไหมครับกว่ากว่าจะประกอบรถได้แต่ละคันเนี่ยเห็นไหมดูนะเห็นไหมครับไอ้ประกอบมือเลยนะครับ handmade แท้ๆนะนี่คือ handmade นะไม่ใช่เครื่องจักรเครื่องจักรบางส่วนแต่ว่าอันนี้คือ handmade นะครับเพื่อเพื่อมาเข้าไปประกอบเข้าไปรถหนึ่งคันเนี่ย ไหมอันนี้ก็จะเป็นเนี้ยต่างๆใช่ไหมวัตถุดิบในการกว่าจะประกอบรถได้แต่ละคันก็จะเป็นไหลมาเป็นระบบนะครับอันนี้ก็จะเป็นการขั้นตอนการประกอบเอ่ออะไรอะระหว่างท่อนช่วงท้ายเข้ามาหาเกียร์ระบบเกียร์ก็ไปหาเครื่องยนต์นะครับ โดยใช้ช่างอยู่ประมาณ ประมาณสิบคนนะครับประกอบต่อรถหนึ่งคันเนาะ ทุกคนก็จะมีแผนกหน้าที่ของแต่ละคนแหละเมื่อมาทำอะไรตรงจุดแต่ละจุดนะ แน่นอนเอ้ย ช่าง วิธีการคิดต้องคิดใหม่นะคนไทยไม่ใช่ไม่ได้มีแต่ผู้ชายเท่านั้นที่ทำได้นะครับดูผู้หญิงนี่คือ lady นะครับ นี่คือ lady ประกอบเลยนะ เห็นไหมครับนี่คือ lady นะประกอบนะนี่คือ คิว ซี lady เลยนะ นี่เอา นะครับ อ่าก็วันนี้จบแล้วนะครับทริปของเราเนาะก็พามาชมโรงงาน FMworld ที่ประเทศจีนนะครับก็เดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับรถไถ FMworld ขนาดตั้งแต่ห้าสิบ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับโอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับลูกค้าท่านใดที่ติดตามก็ฝาก กดติดตามช่องของเรานะครับสามอ แทรคเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับสามอ แทรคเตอร์ Facebook สามอ แทรคเตอร์ TikTok สามอ แทรคเตอร์ แล้วพบกันใหม่เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ไป